สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย สภารุมถล่มปปช บอกเป็นองค์กรที่ประชาชน ตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสมากที่สุด วิโรจน์ถามแรง ปปชย่อมาจากอะไรกันแน่ ปกป้องคนชั่ว หรือปกปิดประชาชน ด้านก้าวไกล จี้ปมงูเห่า งงปปชไม่ทำอะไรเลยหรือ แล้วจะปราบคอร์รัปชันได้อย่างไร โดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนาย สุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง เป็นประธานการประชุม ได้มีการพิจารณารับทราบรายงาน ผลการตรวจสอบ และผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สสสงขลาพรรคภูมิใจไทยได้อภิปรายว่า ที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนไปยังปปชจำนวนมาก ประมาณ เก้าพัน กว่าเรื่อง และคิดว่าจำนวนเรื่องร้องเรียนจะมากขึ้นในอนาคต จำนวนคดีที่มากขึ้นนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดการทำงาน แต่การทำให้ประชาชนเข้าใจในพรบปปช จนมีเรื่องร้องเรียนน้อยลงต่างหาก ที่เป็นเป้าหมายของปปช หนึ่ง ตนเสนอให้สำนักงานปปช ตั้งคณะกรรมการคัดกรอง และแยกประเภทก่อนเสนอ ให้คณะกรรมการปปชส่งต่อ ให้คณะอนุกรรมการสอบสวน เพื่อป้องกันการร้องที่กลั่นแกล้ง และคู่ขัดแย้งทางการเมือง ที่ใช้องค์กรของท่าน เป็นเครื่องมือทำลายคู่ต่อสู้ และคู่แข่งทางการเมือง สอง เสนอให้ปปช เชิดชูหน่วยงาน องค์กรที่มีหลักธรรมาภิบาล นายณัชนนท์กล่าวว่า สาม ให้ปปช เผยแพร่ความรู้และกฎหมายให้ประชาชน และ สี่ ปปช ต้องพิจารณาลงโทษบุคคลที่มีข้อมูล ข้อเท็จจริงกลั่นแกล้ง หวังผลทางการเมือง ทำลายคู่ต่อสู้ โดยถ้าพิสูจน์ได้ว่า ถ้าเขากลั่นแกล้ง ต้องมาแก้กฎหมายเพื่อเอาผิดคนที่กลั่นแกล้งผู้อื่น ทั้งนี้ตนในฐานะสสที่ตั้งใจทำงาน ให้ประชาชนโดยสุจริต ไม่อยากให้ปปช มาด้อยค่า โดยไม่เป็นธรรม ต่อมาคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้อภิปรายว่า ในบรรดาองค์กรอิสระที่ก่อตั้งขึ้นโดยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ปปช ถือเป็นองค์กรอิสระอันดับต้นๆ ที่มีคำถามจากสังคมมากที่สุดเรื่องความโปร่งใส ความเป็น และการใช้อำนาจในการบิดเบือนกฎหมาย รับใช้ผู้มีอำนาจรัฐ เช่น กรณีการเข้ารับตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินซึ่งเรื่องนี้ค้านต่อความรู้สึกของนักการเมืองทั้งสภาแห่งนี้ต่อมา คือเรื่องแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายก ตนขอฝากไปถึงปปช.ว่าต่างหูมุกที่ตนใส่วันนี้เป็นของคุณแม่ กระเป๋าที่ใช้วันนี้และที่สลับใช้หลายๆใบ เพื่อนให้ยืมมา ตนขอบคุณบรรทัดฐานของปปช.ที่ได้สร้างบรรทัดฐานให้ตนสบายใจในการหยิบยืมข้าวของเครื่องใช้จากเพื่อนๆ โดยคุณอมรัตน์อภิปรายต่อว่า ปปช.มีอำนาจล้นเหลือ มีอำนาจที่จะตรวจสอบองค์กรอิสระด้วยกันเองอย่างได้ คิดว่าถ้าท่านเพียงกล้าใช้ดาบอาญาสิทธิ์ที่ท่านมีในมือ อาจจะเกิดผลดี ต่อประเทศชาติเรามากมาย ในรายงานฉบับนี้ตนเห็นว่ามีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามราย ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลขณะนี้ ถูกชี้มูลความผิด คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายก จำนวนสองเรื่อง และรัฐมนตรีมหาดไทยในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์อีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องของรัฐวิสาหกิจไม่กี่เรื่อง นอกนั้นจะเป็นเรื่องปลาซิวปลาสร้อย ตนอยากเห็นท่าน แสดงความกล้าหาญและผลงานในการจับทุจริตองค์กรที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเช่น กอรมน กองทัพทั้งหลาย ทั้งบก เรืออากาศ ซึ่งตนไม่เคยได้เห็นผลงานของปปช.ในส่วนนี้เลย คุณอมรัตน์กล่าวว่ามีการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อใช้ในการสลายการชุมนุม เรื่องนี้ชี้เป้าให้ท่านไปตรวจสอบดูว่าเงินที่ใช้ไปในตรงนี้ตรงไปตรงมาหรือไม่ ในบรรดาเรื่องร้องเรียนเกือบหมื่นเรื่อง ตนเชื่อว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับกองทัพหรือหน่วยงานความมั่นคงจำนวนมาก แต่ไม่ทราบว่าไปตกหล่นอยู่ตรงไหนอย่างไร ตนจึงไม่เคยเห็นผลงานการชี้มูลความผิดเลย นอกจากนี้ปปช.ยังใช้เงินจากภาษีประชาชนกว่า เจ็ดล้านบาท ออกแคมเปญพูดหยุดโกง ที่มีการจ้างดารามาร่วมโพสต์ข้อความจำนวนมาก ท่านได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ โดยยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งตนต้องพูดเรื่องนี้เพราะงบประมาณของปีนี้ยังมีการใช้งบประมาณประเภทนี้อีก เป็นจำนวนถึง เก้าสิบสี่ ล้านบาท เช่นโครงการบ่มเพาะความดี ทำมาแล้ว สิบเอ็ด รุ่น ขอถามว่าได้คนดีมาแล้วกี่คน โครงการนิวเจนต้านทุจริต โครงการพิมพ์หนังสือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา กับหลักสูตรต้านทุจริตที่ใช้งบกว่า สิบจุดห้า ล้านบาท ท่านพิมพ์แบ่งแจกใครบ้าง ลองเอาไปแบ่งแจกทำเนียบดูบ้างดีหรือไม่ จากประสบการณ์ที่ท่านนำงบจากภาษีประชาชน ไปใช้ออกแคมเปญพูดหยุดโกง ทำให้ไม่ไว้วางใจ การใช้งบของท่านในส่วนนี้ ปปช.มีหน้าที่ตรวจสอบหน่วยงานต่างๆได้ทั้งหมด ดิฉันถามว่าแล้วใครตรวจสอบพวกท่าน นอกจากพวกดิฉันที่อยู่ในสภาแห่งนี้ และเจอหน้ากันปีละครั้ง คุณอมรัตน์กล่าว ต่อมานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายว่า รู้ว่าปปช.รู้ว่าตนเสนอแนะท่านด้วยความสุจริตใจ สิ่งที่ได้เสนอแนะคือสิ่งที่ปปช.ต้องเอาไปปรับปรุงตนเอง ไม่อย่างนั้นก็จะถูกประชาชนค่อนขอดและตั้งคำถามกับท่านต่อไปว่า ปปช.นี้ย่อมาจากคำว่าปกป้องคนชั่วหรือปกปิดประชาชนกันแน่ ด้านนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าเราเสียเงินงบประมาณมหาศาลเพื่อคาดหวังกับองค์กรอย่างปปช.ในการทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ แต่พบว่าการทำหน้าที่ของปปช.ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนและครอบคลุม ตัวอย่างเวลาที่เรามีการอภิปรายในสภาหลายเรื่อง ที่มีการเปิดเผยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ทำไม ปปช.ถึงไม่ทำอะไร หรือตอบสนองสิ่งที่ผู้แทนประชาชนอภิปรายเลยแม้แต่น้อย อย่างกรณีป่ารอยต่อ ตนได้อภิปรายไม่ไว้วางใจโดยอภิปรายนอกสภา แต่ก็เป็นกรณีที่มีการพูดคุยอย่างวงกว้างในสังคม แล้วเหตุใด ปปช.ถึงไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้ อย่างกรณีในรูปที่โชว์คือ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก และประธาน มูลนิธิป่ารอยต่อ ได้ใช้ทรัพย์สินของราชการ เพื่อไปปฏิบัติภารกิจของมูลนิธิ แล้วมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงจำนวนมาก ออกมาต้อนรับ คำถามที่สำคัญ คือทำไมตั้งแต่ตนอภิปรายไป ปปช.ไม่ทำอะไร นายรังสิมันต์โรมกล่าวต่อว่า กรณีเรื่องตั๋วช้าง เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มีมูลและความสำคัญ ไม่ใช่แค่กับคนไม่กี่คน แต่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ คำถามคือปปช.ได้ทำอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่ และเคยได้ตรวจสอบหรือไม่ หรือกรณีดาวเทียมไทยคม ว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้องบ้าง ปปช.ได้ดำเนินการตรวจสอบอะไรหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ไม่เข้าใจว่าปปช.ที่รับงบประมาณมหาศาลจากภาษีของประชาชนทำไม ถึงได้ทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพแบบนี้ กรณีข่าวงูเห่า รับเงินรับทอง บางกรณีมีคลิปเสียง ปปช.เคยตรวจสอบหรือไม่ อยู่ดีๆ นักการเมืองที่มาจากประชาชน ย้ายไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง ปปช.ไม่ทำอะไรเลยหรือ หากปปช.ยังเป็นแบบนี้แล้วจะปราบคอร์รัปชันได้อย่างไร สิ่งที่เห็นในรายงานคือ เอาไว้ประชาสัมพันธ์ด้านเดียว โดยไม่ได้พูดถึงความเสียหายในสิ่งที่ไม่ได้ทำ นายรังสิมันต์กล่าว พร้อมกับโยนเล่มรายงานของปปช.ทิ้ง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี